สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วิดีโอนี้จะมา พูดถึงการศึกษาพื้นที่เผาไหม้จากไฟป่าในพื้นที่บริเวณดอยพระบาทจังหวัดลำปาง โดยใช้ผลิตภัณฑ์จากดาวเทียม sentinel-2 ร่วมกับโปรแกรม SNAP ค่ะ ในส่วนของไฟป่านะคะ คือไฟที่เกิดขึ้นแล้วลุกลามไปได้โดยปราศจากการควบคุม ไฟป่าอาจเกิดขึ้นจากสาเหตุธรรมชาติ หรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ แล้วส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และการดำรงชีวิตของมนุษย์ เกิดจาก 2 สาเหตุค่ะ คือ 1 เกิดจากมนุษย์ เช่น การเผาไร่ ความประมาท และการล่าสัตว์ 2 เกิดจากธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า กิ่งไม้เสียดสีกันค่ะ ในส่วนพื้นที่ในการศึกษานะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลร่องเคาะ อำเภอวังเหนือ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,100 ฟุต อยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณ 60 กิโลเมตร ในพื้นที่ยังมีแหล่งแกะสลักภาพมนุษย์โบราณและรอยพระบาทขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ตามสันเขา และตลอดแนวหน้าผา ซึ่งก่อนหน้านี้กรมศิลปากรได้เข้าไปสำรวจและสันนิษฐานว่าแหล่งโบราณสถานนี้น่าจะมีอายุไม่น้อยกว่า 1,000 ปีค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ภาพจากดาวเทียมแลนด์แซท 8 ตรวจพบพื้นที่เผาไหม้ในบริเวณดอยพระบาทจังหวัดลำปางเป็นบริเวณกว้าง และแนวไฟกระจายหลายจุด มีพื้นที่ได้รับความเสียหายมากกว่า 4,700 ไร่ ส่งผลให้หลายพื้นที่ในจังหวัดลำปางและสถานที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบค่ะ